ดูดิมีใครมาด้วย
ที่รถ ก้อย ใครไม่กินข้าวห้ามถ้าได้ผมไม่เอาที่ใจโอ้โห เลยอ่ะ ใคร ได้รถ ก้อยไปอ่ะคุ้มเลยสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ว้าวมากันเพียบเลยนะ แก๊งเอ็มทีก็มานะฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใครได้รถก้อยไปอ่ะคุ้มเลยอ่ะบอกให้เลย
สวัสดีครับ นี้เราจะไป เอ่อ
เออ เฮ้ยโอ้นี่มันมาเนี่ยมันมามันมาแล้วมันนี่นะแล้วมันถ่ายถ่ายทำนะ พวกเรา ภาพ
เราจะไปสระบุรีนะครับวันนี้เราไปน้ำตกกัน มาแล้ว ทานกายนะฮะ เรามีรถทุกรุ่น เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด นะครับ X-Max หกห้าศูนย์ เอ็ม ที ศูนย์เก้า อันนี้ประธาน นำทีมนะครับ
ทุกคน หน่อย
โอ้ยเด็ก เหี้ย
สวัสดีครับผม
แล้วก็แล้วก็แล้วก็กูจะบอกว่าไอ้เหี้ยเวลาทริปเนี่ย เป็นประธานเนี่ยโมงครึ่ง ต้องถึง แล้ว ไม่ใช่อย่างนี้ เข้าใจเปล่า โมง ครึ่งต้องถึงแล้วเป็นระดับประธานนะ กูกูไม่เข้าใจเลยว่า
เออ มึงคือประธานนะ ไอ้เหี้ยจะด่ามึงยังไงดีวะ
ผมไม่แน่ใจเหมือนกันทำไมผมมาถึงก่อน
อ่าคือนี่หันหน้าหันหน้ามาเนี่ยนี่คือเป็นระดับประธานนะครับแต่แต่ทำตัวดูสิ โมงครึ่งเนี่ยต้องถึงแล้วเขานัดสองโมงออก เนี่ยอ่า อ่า อ่าฝากหน่อยฝากหน่อยอ่ะถอดหมวกฝากหน่อย ด่าเลยด่าด่าพี่แก้วด่าพี่แก้วโชว์ดิ
เอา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 งี้ว่ะไหนๆเธอถึงแล้วฝากถึงคนที่ยังไม่ถึงนี้ ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ด่าไม่ได้ ด่าพี่แก้วเลย
เออด่าพี่แก้วโชว์ดิ อ่ะ
เอาตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย
ส่งมาแล้ว ลูกพี่ข้อความส่วนตัว มา
เหรอ คือด่าด่าพี่แก้วออกคลิปดิด่าด่าพี่แก้วออกคลิปหน่อย เหรออ๋
ลูกพี่ตามมา
เฮ้ ย
อ ด่าแบบนักคอมอ่ะด่าแบบนักคอมอ่ะ
อย่าเลยเขาเกลียดเอา
อย่าเลยเดี๋ยวโดนตบอย่าเลยเดี๋ยวโดนตบด้วย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี ครับ
บา สอสมพงษ์นะครับ หมูทะ ไปได้บางประหัน
ทีหลังไม่เอานะ
เอ้ยวัน นี้ว่างวันนี้ต้องว่าง
เนี่ย
เอามาเอาเวลา ไว้นะ
ทริปใหญ่นี่ไง ก็อยู่บ้างไง โอ้จอดแค่แปดบ้างให้มันพักผ่อนบ้าง
ตามไปร้อยเปอร์เซ็นต์หนูบอก
ไม่ต้อง ไปเลยเดี๋ยวหลบให้
วัยรุ่นอเมริกา เน่
มึงจะให้กูยกทริปเลยเหรอ
เฮ้ยทริปนี้จัดจัดเพื่อใครนะจัดที่โอเรียกร้องใช่ป่ะ เออโอเรียก
โอ้เลย
เออ
ร้อง เพราะว่าวันอาทิตย์ไงเดี๋ยวว่าเลย
โอ้เลย เห็นบ่นอยู่คนเดียวไม่มีทริปวันอาทิตย์บ้างเหรอ
ต้องขอบคุณประธานกายเลยนะ ที่จัดให้เนี่ย
เออต้องต้องขอบคุณประธานกายเขามีเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดี เรื่องไม่ดี
อาทิตย์นี้ไม่ลงโอ
พอจะ ได้
เรื่องไม่ดีก็คือ หนึ่งมา สายแล้วก็สองอ่าเรื่องเมียด่า ด่าต่อหน้าเพื่อนๆนะครับก็ก็อยากจะให้ปามปามหน่อย
วันอาทิตย์นี้ไม่ลงโอ เฮ้ย
ในไลน์ด่าไหมในไลน์ด่า ไหม
ฮะ ในไลน์ในหูในไลน์ในเฟซนี่ไม่ไม่เว้นเลยจะขายรถทิ้งด้วย เมียบอกจะขายรถทิ้งหมดเลย
รอเพื่อนๆอีกประมาณกี่คันพี่
ผมก็น่าจะเฮ้ยมากันมาเอเดี๋ยวไอ้ป้ออีก เออ
เหลือป้อนะครับรอกินเบอร์เกอร์กับป้ออยู่นะ
โก ไอ้บัง เออ แล้วก็ไอ้เพชร เบคโทรตามแล้ว
เฮียเนื้อถ่ายยังเลย เฮ้ยโอ้ไอสัตว์ฟันออกปากอย่างลงเรื่องเวน
พี่ได้ไปเกาะล้านไหม ลงได้ไม่เป็นไร ล้างเองต้องได้เลือด
ลงได้เฮียเมียเลิกไอสัตว์
บาไปเราก็สบายใจ บาไป แล้ว
ฮะ มาไปแล้วก็สบายใจทริปอะกูกล้าพูดได้เลย กูกล้ากูกล้าพังงาดได้ทุกทริปอะ
ยอดสวัสดีครับ
ไปไปไหนที่ทักบาร์คนแรกเลย
เออครับบาร์ไม่ไปเนี่ยไม่สบายใจเลยแบบผมไม่อยากไปเลยอะ
ติดต่อได้ปะวะ
เออ บอกได้เลย
โซ่จะขาดเลยนะเวลากระตุก
จากหนักกลายเป็นเบาอะพูดง่ายๆเลยอะง่ายๆเลย มันจะมันจะมีในการ ยกร้องอะไรกันก็เราก็ยังอยู่ในเวทีหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับไอ้คนไหนที่จะยกเนี่ยให้ชิดไปขวาเลยแล้วก็ยกไปเลยแล้วก็ช่างภาพเขาจะเก็บนะครับแต่ถ้าคนไหนช่างภาพบอกให้ปักขึ้นมือขึ้นมาเราก็เราก็จะได้เก็บภาพในจุดนั้นไปนะ ได้มีอะไรเพิ่มเติมป่ะ พ่อ พ่อพ่อมีอะไรเพิ่มเติมป่ะไม่มีนะ โอเคนั้นเรา
Girl, you got me shook from the way your body looks. Got me riding hooks, got me feeling like a rook. I don't do it by the book, but for you I'll take a look. Don't know what your mama took, sweet and spicy like a cook, yeah. I'll keep it real, let's make a deal. Buy you a meal if you just let me feel. Get out your heels, grab on the wheel. Back to my place at the top of the hill. Don't have regrets, I know what's next. She need to fresh, I'll be back in a sec. Look at them legs, don't make me beg. Back to the room, let me show you my bed. Yeah, your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Touching on your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. I could look at you all day, watch the way them hips sway. Love your body so I pray, don't you dare take it away. Can't control what I say, lost my mind cause you're frame. Hey girl, what's your name? Lit me up just like a flame. Body in motion, I feel the commotion. Beyond you like lotion, I'm honest and broken. I flow like the ocean, I feel you were chosen to fix me, I'm broken. My heart that you stolen, hey. Stay with me, play with me, lay with me. Hate to see when you leave. Chemistry feels like it's destiny. I just want you laying next to me, and I Really don't want you to test me. On your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Touching on your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Yeah. My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit. If I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit. Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this. Cross my shit, you'll be knocked unconscious, bitch. That's the consequence, I got this, I will not quit, man, I'm on it, honest. I'm gonna launch quick, then I'm gone. It's just a matter of time before I'm over the climb and moving on to my prime. Just quit my nine to five, I'm rocking, they watching, cause it's shocking. Dropping all these top ten songs, no stopping. It's time to live my life, it's time to live, not die. Wish I could slow down time and just enjoy the climb.
Yeah, let's go. Yeah, I'm the one to get it, bruh. I swear to God, I'll get it, bruh. Hey, I ain't never giving up. Yeah, I never give up. I got this, man, I got it. I will not quit, I'm on it. Never off it. Got the block lit, I'm toxic. Spitting logic, make 'em nauseous. Honest, can I stop this? Never cautious, profit. I'm the hottest. Knock, knock, bitch, watch it. I'm the fucking king of rock, bitch. Pop it, spitting hot shit. I'm topic, chronic. I think I'm motherfucking lost it. Back, matter of fact, making racks where it's at. Have my back to the mat, not an act, that's a fact. We attack in a back, no we act, no we act. Think I'm black off the jack, while I rap, that's a step. Throwing jab, give a crap. We advance, I'm the man. Got a plan better than most brands. Goddamn, I'm a rhyme till I die. Never lie, that's a lie. I don't try, I defy. Can't deny that I'm right, yeah.
Yeah. Hopping in and out the studio like a student though, working on a movement, yeah, I'll do it cause I'm in the zone, and you know that I'm ready for the shows. How it goes, I don't know, but I'm waiting till I'm chose. Front row, here I go. All these people wanna know what you think of them lately. Do you really love me or do you really hate me? On a scale of one to ten, what would you grade me? All this Social media has got me going crazy lately. Everything's inflated, mainly everyone's invaded. Privacy is naked, man, I really hate it. God, I really hate it. I just wanna make it through all this fake shit. Living in the real life, living for some real times. Talk about the real climb, passionate in real rhymes. Steal time back from my nine to five, taking back my fucking life. I just wanna feel alive.
Yeah, let's go. Yeah, I'm the one to get it, bruh. I swear to God, I'll get it, bruh. Hey, I ain't never giving up. Yeah, I never give up. Fake it till I make it. Motherfucking take it, take it back from these haters. Playing tracks for the traitors. Got the passion and that's when it happens. Factions take actions, drafting their captains. It's happening. I'm raising my status, facing the madness. I'm out gaining traction, avoid the distractions. I'm snapping, no captions, attracting reactions, adapting, attacking, commanding the masses. I'm practicing habits. I don't fucking ask it, I just fucking grab it. I am never static, massively active, expanding, backlit, planning to have it. So I will go capture it, and I'ma stay after it. I'm gon' fucking master it. Put them on blast it, they will never last it. Don't be so dramatic, not my demographic. This shit is democratic, they won't affect, yeah, bitch.
Deep down, I know I'm a fighter. Deep down, I know my desires. Everybody thinks that I'm just a liar. They don't know what I got inside ya. I'm the one to fight fire with fire. I'm the type who never lets me get tired. Mess with me and they never will find ya. Yeah, people tell me I won't get it. They don't know me cause I'm cold with it. Always in the night, I close in it. Always in my mind, don't know quitting. I'ma be the one that blows up in it. You gon' be the one that shows up, listen. I'ma be the one that knows my mission. You gon' be the one with no ambition. I'ma make you take it, take it, take it all back. You ain't never gonna get me, man, I'm too fast. Call me the juice, that forty yard dash. Always look forward, no, never look back. I just want the truth, better listen to my facts. Give me up in the booth and I put them on a blast. When I spit the truth, they all listen to the rap. Got nothing to lose, so I put the pen to pad. That's what I do, hard work always lasts. And the pain's not an act, though it hurts real bad. But you have to attack what you want to attract, or you're gonna look back and regret what you lack. Uh, everybody knows it's a fact, yeah. I just want my words to impact, yeah. I just want my words to all last, yeah. Not sorry if I put you on blast, uh.
เสียหาย
They know just what they see on the outside. They don't know just what I'm like on the inside. If you knew what I could do, you'd watch your backside. If you knew what I could do, you'd stay in at night. I'm the type of dude you don't wanna fuck with. I'm the type of dude enough is enough, bitch. I'm the type of dude who never gets complacent. I'm the type of dude who knows he's gonna make it, I'll make it.